สวัสดีครับ ผมกลุ่ม สาม จะมานำเสนอเรื่อง Mobile ไอ พี วี ซิก without Home Agent เสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อิฐอารัญ ปิติมล จัดทำโดย นายสุภัฒน์ สุนทธิพร นายณัฐพล เรืองลาย นายเอกราช นินทารา ผมนายณัฐพล เรืองลาย Mobile Node ยังดำเนินการต่อได้โดยกลไกสำหรับการสื่อสาร Mobile ไอ พี วี หก เมื่อฟังก์ชัน Home Agent ในปัจจุบันล้มเหลว Mobile ไอ พี มีกลไกที่สามารถปรับขนาดสำหรับสัญจรภายในเครือข่าย ปรับจาก Mobile ไอ พี วี สี่ ไปเป็น Mobile ไอ พี วี หก ขั้นตอนความสามารถในเส้นทางย้อนกลับ โดยสร้างการตรวจสอบ ขั้นตอนการทำงานของ Mobile ไอ พี เมื่อ Mobile Node เคลื่อนที่ไปยังเครือข่ายใหม่ เครือข่ายใหม่จะจัดสรร ไอ พี Address ให้ใหม่ ซึ่งเรียกว่า Care of Address หลังจากได้ ไอ พี ใหม่ Mobile Node จะส่งข้อความ Binding Update ซึ่งประกอบไปด้วย Care of Address ไปยัง Home Agent Home Agent จะตอบรับโดยการส่ง Binding Acknowledge กลับ สถาปัตยกรรม ไอ พี เมื่อ เอ็ม เอช ที่อยู่ภายใน Foreign Network ต้องการเคลื่อนที่ออกไปยังตำแหน่ง ซี เอช ซี เอช จะทำการร้องขอ ไอ พี ไปยัง Home Agent และทำการสร้าง ไอ พี ไว้ และส่งไปยัง เอ็ม เอช ครับ ข้อมูลของ Mobile ไอ พี วี หก ไอ พี วี หก Destination Option สาม แบบถูกกำหนดใน Mobile ไอ พี วี หก ดังต่อไปนี้ หนึ่ง Binding Update สอง Binding Acknowledgement สาม Binding Request Binding Update Binding Update เพื่อแจ้งให้ Home Agent ของอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ หรืออุปกรณ์สื่อสารอื่นที่ทำการติดต่ออยู่ทราบ Care of Address ปัจจุบันของอุปกรณ์สื่อสาร ในรูปนะครับ คือแพ็กเกจของ Binding Update ครับ Binding Acknowledgement Binding Acknowledgement ถูกใช้เพื่อแจ้งการตอบรับของ Binding Update ถ้าการตอบรับถูกต้อง จากในรูปนะครับ นี่คือแพ็กเกจของ Binding Acknowledgement Message Format ครับ Binding Request Binding Request ถูกใช้โดยทุกอุปกรณ์เพื่อร้องขอให้อุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ ส่ง Binding Update กับ Care of Address ปัจจุบันมาให้ Home Address นี่คือแพ็กเกจของ Binding Up Binding Request นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุวัสดิ์ สนธิพร จากกลุ่มสามนะครับ จะมาพูดต่อเรื่องโครงสร้างข้อมูล Mobile ไอ พี วี หก อธิบายโปรโตคอลในความหมายของโครงสร้างข้อมูลได้ สาม แบบนะครับ คือ หนึ่ง Building Cache สอง Building Update List สาม Home Agent List Building Cache นะครับ อุปกรณ์สื่อสารของ ไอ พี วี หก ทุกตัวนะครับ ต้องมี Building Cache ซึ่งถูกเก็บ Building สำหรับอุปกรณ์สื่อสารตัวอื่น ถ้าอุปกรณ์สื่อสารได้รับ Building Update จะเก็บค่า Building ไว้ใน Building Cache ของอุปกรณ์สื่อสารทุกครั้งที่มีการส่งแพ็กเกจ อุปกรณ์สื่อสารจะทำการค้นหาข้อมูลใน Building Cache เพื่อหาเส้นทางนะครับ Building Update List อุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ทุกตัวมี Building Update List ซึ่งถูกใช้สำหรับเก็บข้อมูลเกี่ยวกับแต่ละ Building Update ที่ถูกส่งโดยอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ตัวตัวนี้ Building Update List จะเก็บข้อมูล Building Update ทั้งหมด ส่งไปให้อุปกรณ์ตัวอื่นทุกตัวแบบทั้งเคลื่อนที่และไม่เคลื่อนที่ และส่วนที่ส่งไปให้ Home Agent ของอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ Home Agent List ใน Home Agent สร้างรายการซึ่งบรรจุข้อมูลเกี่ยวกับ Home Agent อื่นทั้งหมดที่เชื่อมต่อบนเครือข่ายนี้ ข้อมูลในรายการนี้ได้รับจากการ Multicast ของ Router Advertisement ซึ่งถูกส่งโดย Home Agent ทั้งหมด ข้อมูลเกี่ยวกับ Home Agent อื่นทั้งหมดถูกใช้กลไกของ Dynamic Home Agent Discovery นี่คือ flowchart ของ Cache of Address นะครับทำการส่ง พอเริ่มเข้ามาก็จะทำการ Building Update แล้วก็ทำการตรวจเช็คว่าใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็จะวนกลับ ถ้าถ้าไม่ใช่ก็จะวนกลับขึ้นไปทำการ Building ใหม่ ถ้าใช่ก็จะทำการออกอัปเดตเสร็จแล้วก็จะออกนะครับ การทำงานของ Mobile ไอ พี วี หก นี่คือกลไก Mobile ไอ พี วี หก นะครับ จากที่เห็นในรูปนะครับ เครือข่าย A นะครับ เป็นเครือข่ายหลักของอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ ซึ่งเคลื่อนที่เข้าสู่เครือข่าย B นะครับ ในขณะเดียวกันกับอุปกรณ์อื่นถูกเชื่อมต่อกับเครือข่าย C รูปแบบข้างบนแสดงการเชื่อมต่อ สาม เครือข่ายโดย สามระบบที่เครือข่าย A มีเราเตอร์ซึ่งอุปกรณ์สื่อสารที่นี้เพิ่งเคลื่อนที่จากเครือข่าย A เข้าสู่เครือข่าย B ในขณะเดียวกันมีอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ นี่คือการลงทะเบียนของ Home Agent นะครับ อุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ที่ส่ง Building Update ไปยัง Home Agent บนเครือข่ายหลัก Home Agent นี้ได้รับ Building Update และตอบกลับด้วย Building Acknowledgement นะครับ เมื่ออุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ตรวจพบว่ามันจะเคลื่อนที่ไปจากเครือข่ายหนึ่งไปยังเครือข่ายอื่น และมันค้นพบ Default Router ตัวใหม่ อุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่แสดงการติดตั้ง address อัตโนมัติ มันใช้ address ที่สร้างขึ้นใหม่เป็น Cast off address ของมัน prefix ของ Cast off address นี่คือ prefix ของการเชื่อมโยงบนเครือข่ายอุปกรณ์ที่มันเคลื่อนที่ไปกับอินเทอร์เฟซที่ระบุอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ แพ็กเกจทั้งหมดถูกกำหนดขึ้น ไปยัง Cast off address จะมาถึงอุปกรณ์สื่อสาร เคลื่อนที่บนเครือข่ายปัจจุบัน อุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ที่ลงทะเบียน Cast off address ของมันกับ Home Agent ของมันบนเครือข่ายหลัก ดังนั้นอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ส่งแพ็กเกจไปยัง Home Agent ของมันโดยบรรจุ Building Update Home Agent ลงทะเบียน Building นี้ และส่งแพ็กเกจกับ Building Acknowledgement ไปยังอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ ต่อไปเป็นการหาเส้นทางแบบสามเหลี่ยมนะครับ Home Agent รับแพ็กเกจที่ถูกกำหนด address แล้วส่งไปยัง address ถาวรของอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่โดยการใช้ proxy นะครับ เมื่อ Home Agent ได้รับแพ็กเกจที่ถูกกำหนด address แล้วส่งไปยัง address ถาวรของอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ ดังนั้นมันใช้ proxy ของเครือข่ายอื่นที่ถูกค้นพบ proxy ของเครือข่าย Home Agent ประกาศ Multicast เครือข่ายอื่นที่เครือข่ายหลักแทนอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ นี้เป็นการประกาศ address ขึ้นเชื่อมโยงไปเป็นเจ้าของของ Home Agent สำหรับ address ถาวรของอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ Home Agent ตอบรับด้วยการร้องขอเครือข่ายอื่นแทนอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่แต่ละแพ็กเกจที่ถูกรับจะสร้างอุโมงค์เพื่อลงทะเบียน Cast off address ของอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่โดยการเข้ารหัส ไอ พี วี หก ถ้าอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ส่งแพ็กเกจไปยังอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่อื่นๆ มันจะส่งแพ็กเกจโดยตรงไปยังอุปกรณ์ปลายทาง และกำหนด address ต้นฉบับของแพ็กเกจนี้เป็น Cast off address และรวมกับ address ถาวร เพราะว่า address ถาวรคงที่ได้เปรียบเท่ากับ Cast off address นี้เป็นการอนุมัติให้ทุกๆ อุปกรณ์ที่ทำการติดต่อด้วยจะง่ายในการใช้ Cast off address สำหรับชั้นเหนือการสนับสนุนของ Mobile ไอ พี วี หก ในขณะในชั้นที่สูงขึ้นไปรวมถึงแอปพลิเคชันจะไม่ประกาศ Cast off address มันประกาศเฉพาะ address ถาวร ถ้าการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่กับอุปกรณ์ที่ทำการติดต่อด้วย เมื่อไม่ได้อยู่ในเครือข่ายหลัก แพ็กเกจจะถูกส่งอุปกรณ์ที่ทำการติดต่อด้วยไปยัง Home Agent จาก Home Agent ไปยังอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่จากและจากอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ไปยังอุปกรณ์สื่อสารด้วย การหาเส้นทางแบบนี้เรียกว่าการหาเส้นทางแบบสามเหลี่ยม
สวัสดีครับ ผมนายเอกราช นินทรา สมาชิกกลุ่มสามครับ
ครับในส่วนนี้ก็มาพบกับ การเพิ่มประสิทธิภาพการปรับปรุงเส้นทางนะครับ Mobile ไอ พี นะครับเป็นโปรโตคอลที่เป็นพื้นฐานในการพิสูจน์ตัวตนนะครับ ที่จะพิสูจน์กับ Home Agent นะครับ อย่าง A และ B นะครับ ก็ต้องมีการ Building Update นะครับ การส่ง Building Update นะครับ แล้วก็ C ก็ จะส่งไปที่ Correspondence Node นะครับใช้คุณสมบัตินะครับของการเข้ารหัส นะครับ เข้ารหัส address นะครับของ home address นะครับ แล้วก็ home address นะครับ ก็จะสร้างฟังก์ชันนะครับของการเข้ารหัส นะครับของ address นะครับ ที่มีความสัมพันธ์กับ interface นะครับ ระบุ ค่าของ home address นะครับ และแต่ สิ่งที่กระทำนั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการป้องกันนะครับ การเข้ามาโจมตีนะครับ ก็มีการ ปลอมแปลงนะครับ หรือการ ลวงรหัสเข้ามานะครับ ใน subnet prefix ปลอมเข้ามานะครับ การโจมตีเครือข่ายของการปรับปรุงเส้นทางนะครับ สามารถ ที่จะเข้ามา ปลอมแปลงรหัสนะครับ ก็คือ เข้ามานะครับ อ้างว่าเป็น ที่อยู่นะครับ หรือ home address ของตนนะครับ ก็ใช้คีย์สาธารณะนะครับ หรือ อที่มี subnet prefix นะครับ ของเหยื่อนะครับที่ต้องการโจมตีนะครับ แล้วก็ทำการส่ง flooding packet นะครับ เพื่อ ไปเปลี่ยน care of, of address นะครับ เรียกการโจมตีนี้ว่า return to home flooding attack นะครับ การหลีกเลี่ยงของการซ้ำนะครับ ก็คือการเข้ารหัสของคีย์สาธารณะนะครับ ก็คือการ generate address สำหรับ คำนวณตรวจสอบ ผู้โจมตีคงอาจจะเข้าไป แก้ไขนะครับ home address ไป ไปเป็น care of address นะครับ ที่เป็นเท็จ แล้วก็หลอกลวง นะครับ ให้ co of response node นะครับ เปลี่ยนเส้นทาง packet นะครับ ไป ทำให้ส่งไปยัง ผู้โจมตีเองนะครับ การหลีกเลี่ยงการโจมตีนะครับก็ คืออย่างในรูปนี้ครับ คือเรา ไม่สามารถที่จะสร้างเป็นเส้นทางที่เป็นสามเหลี่ยมได้นะครับ ก็เพราะว่าเป็นนโยบายของเรื่องความปลอดภัยนะครับ ระหว่าง correspondence node แล้วก็ mobile node นะครับ ผ่าน Home Agent นะครับ การหลีกเลี่ยงการโจมตีก็คือการใช้การตรวจสอบนะครับ เพื่อระบุ การเข้ารหัสของ address นะครับ ได้ด้วยตัวเองนะครับของ Mobile Node นะครับ มี Home Keygen Token นะครับ ที่จะสามารถพิสูจน์ความสัมพันธ์ระหว่าง Mobile Node แล้วก็ Home Subnet Prefix นะครับ โดยไม่ต้องทำการทดสอบ Home Test นะครับ ในการพิสูจน์ตัวตนโหนดจำเป็นจะต้องมีการวางแผนที่จะย้ายก่อนที่จะเชื่อมโยงเครือข่ายที่มีปัญหานะครับ แล้วก็ได้รับ Home Keygen Token แล้วก็มีการทดสอบนะครับ Home Test เพื่อพิสูจน์สถานที่ให้บริการ Home Address นะครับ ก็การทดสอบ Home Test ซ้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ ซ้ำๆในแต่ละ Correspond Node เสมอนะครับทำให้ Mobile Node แล้วก็ Correspond Node นะครับ ทำการคำนวณ มีค่าคำนวณไว้มากนะครับ Solution ที่เสนอมานะครับก็คือ Mobile Node นะครับ มีการตรวจสอบ Home Address ของตนไปยัง Correspond Node ป้องกันไม่ให้ Correspond Node เปลี่ยนเส้นทางแพ็กเกจ ที่กำลังเชื่อมโยงเครือข่ายที่ล้มเหลวนะครับ และ Mobile Node ที่ไม่ได้รับ Home Keygen เพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวตนนะครับ มีการทดสอบ Home Test นะครับ เป็นการหลีกเลี่ยง ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ Correspond Node ทั้งหมดจะมี ทั้งหมดจะมีการพิสูจน์ตัวตน โดยใช้ การเข้ารหัส ของ address ลายเซ็นที่จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการคำนวณ Mobile Node จากมุมมองของ ส่งไปให้ Mobile Node นะครับ ส่งข่าวสาร Building Update นะครับ ที่การดำเนินงานนะครับ ก็คือ Correspond Node นะครับ ที่ใช้ต้องตรวจเข้ามาตรวจสอบนะครับ เข้ามาอนุญาตให้ Building Update นะครับ เพื่อ รับรองความถูกต้อง โดยปกติใช้ Home Keygen นะครับ ทำการเพิ่มบิต พิเศษนะครับ เข้าไปนะครับ ที่เรียกว่า Building Class นะครับ ที่ระบุ หรือไม่ระบุ Home Address Prefix ครับ ก็ มีการตรวจสอบที่เรียกว่า พี ยู bit นะครับ Correspond Node จะบันทึก พี ยู นะครับ หรือบิตพิเศษเนี่ยครับสำหรับ Home Address ของผู้ส่ง นะครับ ของอการ Building Update นี้จะเป็นสถานะที่เป็น Complete มีการตั้งสถานะไว้ด้วยครับการตรวจสอบความ ละเมิดกฎ ที่ผิดปกติสำหรับการ Building เชื่อมไปยัง Correspond Node นะครับ นี้จะได้รับการ จะได้รับ building พิเศษที่ตั้งเป็น พี ยู ตั้งสถานะเป็น incomplete นะครับ ก็สรุปและประเมินผลนะครับ การแก้ไขปัญหานะครับ ก็จะช่วยในการปรับปรุงประสิทธิภาพ เส้นทางให้สูงขึ้นนะครับ ในขั้นสูงนะครับ แล้วก็แม้จะขาดการติดต่อนะครับกับ Home Agent นะครับ ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ก็ยังสามารถที่จะสร้างการติดต่อแล้วก็ส่งข้อมูลนะครับ โดยตรงได้นะครับ การเปลี่ยนสถานะนะครับของโปรโตคอลให้ไปเป็นอย่างเรียบง่ายนะครับ และการปรับปรุงขั้นตอน ที่มีความยืดหยุ่นนะครับ ในการส่งข้อมูลนะครับ แล้วก็ Home Agent นะครับ ก็ยังจำเป็นที่จะช่วยให้เกิดการเชื่อมต่อขั้นพื้นฐานนะครับระหว่าง Correspondence Node นะครับ กับ Mobile Node นะครับ
สำหรับกลุ่มสามก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติในการรับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ